ช่วงหนาวแบบนี้นะคะ หลายคนเนี่ยกำลังมองหาเสื้อผ้านะคะกันหนาวนะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสองด้วย แต่ว่าต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ามีคำเตือนออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เตือนประชาชนที่นิยมใช้เสื้อผ้ามือสองระวังนะคะจะติดโรคเชื้อโรคพร้อมกับแนะนำเนี่ยก่อนที่จะนำมาใช้ให้ซักทำความสะอาดให้ดีก่อน
ค่ะ
แล้วก็ต้มในน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะนายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว หลายจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเริ่มจะเย็นลงกว่าภาคอื่นๆนะคะ จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ สวมเสื้อผ้าให้ความอบอุ่นร่างกายอยู่เสมอสำหรับผู้นิยมซื้อเสื้อกันหนาวมือสองที่นำเข้าจากต่างประเทศ ต้องระมัดระวังเชื้อโรคหรือพาหะนำโรคที่ติดมากับเสื้อผ้า โดยเฉพาะโรคกลากเกลื้อนจากเชื้อรา โรคภูมิแพ้จากฝุ่นใยผ้า และฝุ่นที่ติดตามกระสอบบรรจุระหว่างการขนส่ง และโรคผิวหนัง จากพาหะนำโรคที่อาศัยอยู่ในใยผ้าที่สกปรก ได้แก่ตัวไรตัวเลือด เห็บหมัดและโลน ต้องซักทำความสะอาดด้วยผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้า แล้วนำมาต้มในน้ำเดือดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 60 องศาเซลเซียส นานกว่าชั่วโมง แล้วนำไปตากแดดให้แห้งก่อนที่จะนำมาสวมใส่ ขณะที่การเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสอง ควรสวมผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันการสูดฝุ่นละอองที่มากับเสื้อผ้าด้วยค่ะ